สวัสดีครับ เนื่องจากระยะนี้มีเพื่อนๆนะครับ พี่ๆ รวมทั้งน้องๆหลายท่านนะครับ สอบถามเกี่ยวกับไผ่ ที่สามารถนำมาทำเป็นไม้กระถางขนาดเล็กนะครับ หรือว่า ทำเป็นไม้บอนไซนะครับ ทางสวนเองนะครับ มองว่าไผ่ชนิดนี้นะครับ ที่กำลังถ่ายให้เพื่อนๆชมอยู่ นำมาทำเป็นไม้บอนไซค่อนข้างสวยนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดู พอดีตัวนี้ผมทำแล้วก็วาง ทิ้งไว้กลางแดดกลางฝนนะครับ ไม่ไม่อยู่บ้านเกือบเกือบหนึ่งเดือน ก็คือวางวางไว้เลย กลับมาก็เจอสภาพก็ยังถือว่าโอเคนะครับ เราค่อย จัดเข้าใหม่ ก็ให้เพื่อนๆชมนะครับ ตัวนี้เป็น ให้มาดูว่า โคนเขานะครับ สำหรับท่านที่มีฝีมือในการจัด ไม้ลงกระถางนะครับ พอดีผมเองก็ไม่ค่อยถนัด งานด้านบอนไซนะครับ แต่ชอบไม้ฟอร์มฟอร์มประมาณนี้นะครับ คือ สามารถนำมาปลูก ประดับลงกระถางขนาดเล็กนะครับ ตัวนี้เป็นไผ่ที่น่าสนใจนะครับ เนื่องจากว่าฟอร์มกอของเขาเนี่ย โดยธรรมชาติแล้วความสูงมันก็แค่ประมาณ ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ เมตรกว่าๆ แต่ว่าถ้าเราคอยตัดแต่งเขาทุกครั้งเวลาตัดแต่งใบมันจะแตก ออกมาสวยมากๆนะครับ ตัวนี้ข้อดีของเขาคือด่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเราทิ้ง ทิ้งให้เขาแตกกอนานๆนะครับ ความด่างของใบเนี่ยสีมันจะ ออกเหมือนลายหินอ่อนนะครับแต่ถ้าตัดแต่งใหม่มันจะแตกออกมาเป็นสี ตัดกันค่อนข้างสวยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าสนใจนะครับ น้องๆที่อาจจะมีอาชีพนะครับ หรือว่ารักในการ ทำไม้บอนไซไม้กระถางตัวนี้ก็ ลองหาซื้อนะครับ หรือว่าไปปลูกติดบ้านติดสวนเอาไว้แล้วค่อยๆขยายนะครับ ตัวนี้เป็นไผ่ด่างนะครับ สวยนะครับ ได้ความด่างด้วยนะครับ